คำสาปชัยวรมัน ตำนานโบราณที่บางคนเชื่อว่ายังคงทำงานจนถึงปัจจุบัน
ในช่วงปลายของอาณาจักรขอมยุคสุดท้าย ราชวงศ์ที่เคยยิ่งใหญ่ด้วยสายเลือดของพระเจ้าสุริยวรมันกำลังเสื่อมอำนาจ พระเจ้าชัยวรมันที่ 9 ซึ่งเป็นกษัตริย์องค์สุดท้ายของสายสุริยวรมัน ถูกปลดจากอำนาจโดยคนที่ไม่น่าจะมีใครคาดคิด คนคนนั้นคือทาสปลูกแตงคนหนึ่ง เขาไม่เพียงแค่โค่นราชวงศ์แต่ยังแต่งตั้งตัวเองเป็นกษัตริย์องค์ใหม่ ในพระนามพระเจ้าตระซอกประแอม หรือที่คนไทยรู้จักในชื่อ พระเจ้าแตงหวาน เขาคือผู้นำของกลุ่มล่างที่ลุกขึ้นสถาปนาระเบียบใหม่ โดยเรียกแต่งงานกับเจ้าหญิงจากราชวงศ์เก่า เพื่อรวมชนชั้นเจ้าและสามัญชนเข้าด้วยกัน ดูเหมือนว่าเขาต้องการลบอดีต และเริ่มประวัติศาสตร์หน้าใหม่ในอาณาจักรขอม แต่เขากลับลืม หรือเมินเฉยต่อคำสาปโบราณ ที่สลักไว้ในศิลาจารึกณปราสาทตาเมือนธม โดยพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งคำสาปนั้นระบุว่า ผู้ใดคิดทรยศต่อเราและลูกหลานเรา ขอให้พบแต่ความสูญสิ้น ถูกกลืนจากภายนอก ชีวิตไม่รุ่งเรือง ไม่มีวันยิ่งใหญ่ได้อีก และจะเผชิญเคราะห์กรรมซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในแง่หนึ่ง มันคือคำแช่งของราชวงศ์ แต่ในอีกแง่หนึ่ง มันอาจคือการประกาศคำเตือน จากผู้วางรากฐานของอาณาจักรขอม ที่ห่วงแผ่นดินจนฝากถ้อยคำไว้ในหิน แล้วคำสาปนี้ทำงานจริงหรือ ถ้ามองจากประวัติศาสตร์กัมพูชาหลังยุคของพระเจ้าแตงหวาน สิ่งที่เกิดขึ้นคือการล่มสลายอย่างช้าๆ อาณาจักรถูกกลืนจากเพื่อนบ้าน เสียอำนาจ เสียเอกราช เกิดเหตุความวุ่นวายในประเทศต่อเนื่อง พัฒนาได้ยาก เคยผ่านเหตุการณ์ร้ายแรงประดับชาติหลายครั้ง ถูกต่างชาติชี้นำทิศทางประวัติศาสตร์ของตน คำถามคือ นี่เป็นเพราะปัจจัยทางการเมือง หรือว่าบางอย่างที่มองไม่เห็นกำลังทำงานอยู่จริงๆ ล่าสุด มีการจัดพิธีถอนคำสาปที่นครวัด มีผู้นำทางจิตวิญญาณของเขมรเข้าร่วม หลังพิธีผ่านไปเพียงไม่นาน เกิดฟ้าผ่าลงกลางนครวัด หินถล่มลงมา ต้นไม้โบราณล้มทับผู้คน มีผู้เสียชีวิต3ราย และบาดเจ็บอีกกว่า 30 คน รัฐพยายามปิดข่าว แต่คนในพื้นที่เชื่อว่า ฟ้าผ่าครั้งนี้คือเสียงจากเบื้องบน การปฏิเสธคำขอขมา หรืออาจเป็นการเตือนว่าคำสาปนี้ไม่อาจถอนได้ง่าย และที่น่าขนลุกคือ ตำนานเล่าต่อกันมาว่า คนพิมายและอีสานใต้ของไทยในปัจจุบัน คือสายเลือดลูกหลานสุริยวรมัน ส่วนเขมรในปัจจุบัน คือลูกหลานของพระเจ้าแตงหวาน ถ้าเป็นเช่นนั้นจริง คำสาปนี้อาจไม่ได้ส่งผลแค่ในประเทศเขมร แต่กำลังเปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ทั้งภูมิภาคอย่างเงียบๆ ภูเดียคูดิมา โคมานวานิคุมานเรียต มือมือรามือมานีมา แล้วคุณล่ะเชื่อไหมว่า คำสาปชัยวรมันอาจไม่ได้เป็นเพียงแค่ตำนานในหิน แต่มันกำลังเตือนเราผ่านเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ทุกวันนี้ มือมือรา มือมานี่มา